คนชอบลืมดูไว้นะครับผม ใช้ที่หนีบกระดาษนะครับ เวลาลืมลูกกุญแจนะครับ ผมล็อกไว้แล้วนะครับ ก็ล็อกไว้แล้ว นะครับ ใช้ที่หนีบกระดาษนะครับแหย่เข้าไป แล้วก็หมุน ซ้ายขวา เห็นไหมครับง่ายมาก เนี่ยใช้ที่หนีบกระดาษนะครับ เวลาใครลืมกุญแจ ลืมลูกกุญแจไว้ที่ต่างๆนะครับ เห็นไหมครับง่ายมาก นี่จะออกง่ายหน่อย ตัวนี้มันยากนิดนึงนะครับ เนี่ยครับง่ายมาก ที่หนีบกระดาษนะครับช่วยได้เวลาลืม